สวัสดีพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ออกจากป่าแล้วพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งได้เห็ดหูหนู เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย มา นำกัน พี่น้องว่า เอาขอนมาพร้อม เอาขอนเห็ดหูหนูมาพร้อม เปียกหมดยอด ฝนตกฮำข่อย อันนี้ถุงข่อยเด้อนี่ จีจะ <laughs> จีจะ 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 พี่น้อง อีสเห็ดหูหนู อันนี้เปียกแล้วจะสงสัยเด้อนี่ ฝนตก <laughs> อันนี้ถุงพี่หาน นี่ถุงพี่หานมาลุ้น หล่นบ่ สองคน อันนี้ถุงพี่หานเนาะ คนละถุง คนละหม่อง คนละแจ นี่ล่ะไปนำกัน เหตุผลที่ว่าไปคนละหม่องย้อนหยัง ฝนตกฮำที่ได้ฟ้าวมาบ้าน เพราะว่าหยัง เพราะว่าคันไปหม่องเดียวกันก็สิหาบ่ทั่วถึงพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ อันนี้พี่น้อง ออนซอนบ่ ว้าย โจโก้ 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 ถาดบักใหญ่หนึ่ง นี่พี่น้อง ไปคราวเดียวเด้ ฝนตกฮำฟ้าวมา นี่ล่ะพี่น้อง คันบ่ไปหาก็บ่ได้กิน สิไปถ่ามาให้ไผกินนะ คันบ่ไปหาก็บ่ได้กิน แล้วก็มีแต่สิซื้อกิน ค้านบ่ได้กินอีหลีพี่น้อง ย้านฝนบ่ได้กินอีหลี ย้านบ่มีแฮง ย้านเป็นหวัดก็บ่ได้กินพี่น้อง นี่ล่ะ เป็นหยังจั่งค่อยลุย เห็นบ่ เบิดมิลินได้ปีกายนี่ นี่ปีนี้ไปหามาใหม่ เพราะว่าหยัง เอาไปฝากพี่น้อง เอาไปบ้าน เอาไปแจกพี่น้อง ก็เลยเบิดมิลิน เจ้าของว่าเจ้าของมีหากินใหม่ นี่พี่น้องจ๋า ออนซอนนำข่อยบ่ เบิ่งขอนนี่ <laughs> เอาใส่ถุงมาพร้อม สิเอาไปไว้ นี่ เอาไปไว้อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ ได้ฮอดขอน <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ยายอ้อยมาดู <laughs> ยายอ้อยใหญ่ไหม เสื้อข้อยก็เปียก อันนี้แหละจั่งค่อยฮู้ว่าลุยฝนของแท้ นี่ เฮ้ย <laughs> มันใหญ่ เห็ดหูหมี <laughs> หูช้างวะพี่น้อง <laughs> หูช้างวะ เดี๋ยว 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 เอาข้างหนึ่งมาใส่ เอาข้างหนึ่งมาใส่ <laughs> เวิบ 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 โอ้ย เสื้อข้อยเปียก มันได้ก็สิได้ไปเปลี่ยน มันได้ก็สิได้เปลี่ยนเสื้อ ก็สิไปช็อปต่อซั่นตั๊วพี่น้อง เบิ่งนี่ ออนซอนเนาะ เอาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เอ้ย บัดนี้ก็สิมาเลือก เลือกแล้วบัดนี้ก็สิตากตั๊วพี่น้อง เลือกแล้วก็ล้างดีๆ สะอาดสะอาดแล้วก็สิตากซั่นตั๊ว เบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ เบิ่งง่าไม้พี่น้อง มันออกง่าไม้ ล้างดีๆ แล้วก็สิตาก ตากไว้ถ้ากินโดนๆ เพราะว่าของเก่าเบิดมิลินแล้ว ได้เก็บอยู่สวนเจ้าของกิน นี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ กรอบ รับรองประกันความอร่อยพี่น้อง พุ้นน่ะ ยำใส่ยำใส่แกงใส่ต้ม หมกกะแซ่บเด้อพี่น้อง หมกเห็ดรวม เอามาหมกนี่อย่างอร่อย บ่คู่กันเด้พี่น้อง อยู่ฝรั่งเศสเพิ่นก็มักเด้พี่น้อง หมู่พวกอยู่ฝรั่งเศสก็มัก เอาไปฝากเพิ่นบ่มีหื้อ นี่บ่คู่กัน ได้กินวาสนาปาก เพราะว่ามันแซ่บแล้วมันหอม มันเป็นป่าธรรมชาติพี่น้องจ๋า ได้ซ้ำบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวยกให้พี่น้องเบิ่งกัน นี่ ชามบักใหญ่หนึ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจ ว่าข้อยเปียกพี่น้อง <laughs> ส่งข้อยกระเปียกแล้วข้อยไปนั่นก่อน ตากฝน ข้อยไปอัน แต่งตัวก่อนไปช็อป ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเห็ดหูหนูนำเด้อค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย